อันยองสวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันพุธเนาะทุกวันพุธเราก็จะมีคลิปอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของ Onmyoji นั่นเองนะคะเซิร์ฟ Global เนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในองค์กรโมจิไทยแลนด์นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นสรุปประจำสัปดาห์วันที่ 15 ธันวาคมนะ ปิดอัปเดตตั้งแต่บ่าย 2ถึง4โมงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเตรียมนางคาวยานั่นเองนะคะทุกคนเห็นอะไรไหม อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ อ๋อมีเซลล์ด้วยหรอ อันนี้น้องปูนะคะ อันนี้เป็น New SR ตัวใหม่นะคะ น้องหนุมานนั่นเองนะ แล้วก็มีเรทอัพเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน ก็คือแลปิด4โมงแต่เพิ่งมาอัดคลิปนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ก็อย่างแรกนะคะที่เพิ่มเข้ามานะก็คือ SP เนาะกิจกรรมเตรียมมาคาวยา SP นะคะ ก็เตรียมตั้งแต่วันที่ 18 นะคะธันวาตอนเที่ยงเนาะถึงวันที่ 22 นะคะก่อนเที่ยง ส่วนเรทอัพนั้นจะมาวันที่ 22 นะคะถึงวันที่ 5 นะคะ มกราปี 65 เลยนะก่อนเที่ยงเนาะ ก็มาวันพุธหน้านะคะ 22 นะ ส่วนวันที่ 28 นี้มาก็คือวันอะไร วันเสาร์เหรอ มาวันเสาร์นะครับ และอีกกิจกรรมนะคะ ชมเนื้อเรื่องนะคะ ทดลอง skill คาวยา SP และรับของรางวัลยันฟ้าแล้วก็ของอื่นๆนะคะคำเตือนตัวละครคาวยา SP ยังไม่อัปเดตเข้าระบบนะคะ อย่าเพิ่งไปสุ่มนะ คือจะเปิดยันได้ก็ต่อเมื่อหลังวันที่ 22 ธันวาเท่านั้นนะคะ หากต้องการอยากจะสุ่มชิกายุมิ ลุ้นตัวละครน้องคาวยา SP นะ สองก็จะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรนะ New Event หรอ Event น้องปูหรอ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 22 นะคะ รายละเอียดกิจกรรมก็เข้าร่วมได้ตั้งแต่อายุ15 ขึ้นไปนะ รูปแบบกิจกรรมจะมีรูปแบบกิจกรรมให้ทำทั้งหมด 4 อย่างนะ สะสมเหรียญของรางวัลปูนะ ครบที่กำหนดปลดล็อกของรางวัลนั่นเอง คะแนนเหรียญหาได้จากการลงดันทีมกิจ 1-5 คนนะคะ สามารถเก็บ EXP ชิกายุมิในดันได้ แล้วก็เก็บ EXP ของรางวัล แล้วก็เหรียญรางวัลกิจกรรมนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของภารกิจรายวันนั่นเองถึงอิทแมนพาร์ทเนาะได้ 40 แต้มนะ จะมีเบาะแสค้นหาสมบัติในสำรวจนะ กดรับของรางวัลนั่นเอง ส่วนภารกิจมอบหมายนะคะ แล้วก็จะมีภารกิจพิเศษในภารกิจป้าย quest รายวันด้วยนะคะ โดยจะ request 5 โมงเย็น 6 โมงเช้านะคะ ตามเวลาประเทศไทยนั่นเองอ้าว 5 โมงเย็นก็อีกแป๊บเดียวก็รีแล้วดีงั้นนะ มีของรางวัลนะคะ เป็น skin คานินะ ซีฟู้ดหรอใช่ไหมซีฟู้ดแคปเลอร์หรือเปล่า กับเฟรมนะคะตัวอย่างกิจกรรม อุ้ยมี YouTube ด้วยหรอของใครเนี่ย3นะคะ ก็จะเป็น battle นะ ตีดารุมะปีศาจนั่นเอง หลังอัปเดตนะคะ วันที่ 15 ธันวานะ ถึงวันที่ 22 ก่อนเที่ยง และอีกกิจกรรมก็คือในช่วงเวลากิจกรรม ให้กำจัดปีศาจที่อยู่ในดันนะคะ โดยจะสามารถเข้าเล่นดันกิจกรรมได้วันละ 5 ครั้ง ตีดารุมะที่มีแสงปีศาจให้ตายนะคะ หากตีไม่ตายเมื่อถึง turn ดารุมะ ตัวแสงปีศาจจะย้ายตัวที่ดารุมะเยอะที่สุดแทนนะ ทีมตีกิจกรรมใช้อาจูระอุบุเมะ ทากิ skill เดี่ยว บวกพ่อโมยน turn นั่นเองเนาะ เดี๋ยวไปดูเล็กน้อย สะสมคะแนนตีปีศาจนะคะ มีทั้งหมด รวมถึง 20 แต้มนะคะ ปลดล็อกรับของรางวัล เอ๊ะทำไมแจกเยอะจังเลยนะ สุ่มตัวละครชิกิยุมินะคะ SR Random นะคะ แล้วก็ภาพประกอบนะ Exclusive นะ แล้วก็กรอบเฟรมแบบ Exclusive สิทธิพิเศษอัปเดต อัปเกรดชิกิยุมินะคะ ตัวละคร SR โห เลือกชิกิยุมิระดับ SR 1 ตัว โดยจะรับสิทธิพิเศษลดการใช้อัพ 1 ดาวและสุ่ม skill 1 skill โอ้ดีมาก อะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้อะไร โปรแบบอันนี้หรอ โปรแบบ นางแมงป่องปะมาถึงกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อโปรโมทต้อนรับตัวละครชิกิยามิวานอนนะคะ คาวาซารุนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูด้วยนะจะได้จบหัวข้อนี้เนาะตัวของกิจกรรมดารุมะนั่นเอง อันนี้นะคะทีม ของรางวัลอ๋อนี่หรอโอ้เลิศแฮ อุ๊ย ภาพสวยมาก เอฟเอาไปทำปกไลท์ <laughs> เอาไปทำปกไลท์หนึ่งอ๋อเนี่ยหรอที่เขาบอกนะคะคลิป นี่ไงทีมแนะนำ3ตัวนี้ก็อยู่แล้วเหรอโซมาอีกแล้วเหรอโซมาอีกแล้วเหรอทุกคน อุ้ยนี่อันนี้เลิศอุ้ยทำไมใส่อันนี้แทนล่ะ คุชเมอ๋อมีหลายทีมนะคะทุกคนแต่ก็น่าจะเน้นหลายๆฮิตนะคะ แบบว่ามันต้องเอาให้ตายเนาะใส่ นี่ กดดูได้ไหมอ่ะกดดูโดนยิงไหมเนี่ย ปิดเสียงนะคะ มันทำไมมันดูยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ อันนี้เป็นทีมที่1เนาะ ทีมอาชูล่ากับพี่กระถานะฮะ ยังไง ตีไปแล้วเหรออ๋อนี่ไงเธอดารุมะเนี่ยเราต้องตีให้ตายนะเอาแค่นี้เหรอ ฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะฉันนึกว่ามันจะยากกว่านี้เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อแค่ตีให้ตายใช่ไหมไอตัวที่มีพื้นสีม่วงๆนั่นน่ะ โอ้นี่เธออ๋อต้องเล่นเองนะคะทุกคนอย่าไปกด auto เด้อ กดแล้วก็ทุบเหรอ อ่ะแค่นี้นะคะทุกคนก็เน้นต้นไหลฮิตนะคะให้มันตายไปเลยนะเป็นล็อกเป้าก็คือดีอาชูล่าก็คือหนึ่งนะคะทุกคน มีงานมีการทำนะคะอาชูล่าก็คือเลิศ ฉันบอกเลยว่าปังนะคะ ในส่วนของไอที่ใช้ใบนี้นะคะขอบคุณ คุณอะไรเนี่ย คุณ เฮมะหรือเปล่าฮามะ ฮายามะนะคะเฮมะ เฮนมะเอ็นมะหรือเปล่าขออนุญาตนะคะถ้าอ่านผิดนะคะน้องก็นะเฮมะหรอ อาจจะไม่ใช่เฮมะนะแต่ฉันอ่านเป็นเฮมะตลอดเลยอ่ะอันนี้การใช้ SSR นะคะกดตรงนี้เนาะเอ๊ะมันได้แค่หนึ่งตัวใช่ไหม อ๋อทุกครั้งที่อัพดาวก็จะได้อัพ skill ด้วยนะดีมากเลยอ่ะโอ้ฉันต้องอุ๊ยหุ่นไลกาต้องมาละ ดีนะยังไม่ได้ทำดีนะไม่ทำดาวเธอ หลด F1 โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูอันที่ 4 กันดีกว่านะคะก็จะเป็น SR ตัวใหม่เนาะน้องลิงนั่นเองคาวาซารุอัปเดตเข้าเซิร์ฟแล้วนะคะรายละเอียดก็คือหลังอัปเดตวันที่ 15 ชิกายิมิใหม่เข้านะคะ สามารถหาได้จากการปาถั่วนะแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์น้องปูนั่นเองนะคะที่อยู่ในนั้นเนาะ ส่วนอย่างที่ 5 ก็จะเป็น Demon ปลาถั่วนะคะมีตัวใหม่เข้าปลาถั่วเขาต้อง rate up นะคะอุ๊ยอยากทำคลิปปลาถั่วเลย 1,000 ใบไปเลย <laughs> ก็คือตายนะคะกว่าจะปลาเสร็จก็คือขีดหนึ่ง หลังอัปเดตวันที่ 15 ธันวาถึงวันที่ 20 ธันวานะเพิ่มโอกาสในเกรดปลาถั่ว 5 ครั้งแรกต่อวันนะใน Demon Pass นะแก้ไขปุ่มแล้วก็บั๊กอื่นๆนั่นเองเนาะ โอเคอุ้ยน้องปูนั่นหรอ ปูกับลิงหรอของคู่กัน1แมตช์หวานๆ เอาซื้อข้างหลังอัปเดตนะครับใครปลาถั่ว rate up น้องยังไม่มีให้ปลานะครับ รู้สึกว่าแจกเยอะนะ หน้าตาคือแบบโอ้ นะคะทุกคนหลังจากที่เรา อดหลับอดนอนนะคะในการ ตีอูเบอร์นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ อัปเดตนะคะวันพุธที่15นี้เนาะก็รู้สึกว่ามีเตรียมคางุยะใช่ไหมแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นเล็กน้อยนะคะของน้องปูนะแล้วก็ตัวใหม่เข้านั่นเองมีแจกของก็ว่ากันไปนะคะ เป็นไงบ้างทุกคน Uber ตีได้กี่ล้านเธอสำหรับ Uber ฉันก็คือยอมแพ้นะ คือแบบเป็นกิจกรรมที่ ให้กับสำหรับคนมีเวลา ซึ่งฉันไม่มีเวลานะคะกว่าจะตื่นก็6โมงละจะต้องมาไล่5ทุ่ม4ทุ่มอีกก็คือระหว่างนั้นก็ต้องฟาร์มเกมอีกประมาณ10เกมที่เล่นอยู่ <laughs> ก็คือนะคะภาระตัวเองนะ ก็เท่าที่ได้นะทุกคนก็เก็บแต้มแลก SSR ก็คือแลกส่วนที่สำคัญก็พอนะ กล่องสุ่มก็คือพักฉันไปเห็นคลิปกล่องสุ่มคนจีนนะเธอ 1,700 กล่องค่ะ EK 1,700 กล่องคุณพระ คุณพี่เปิดกล่องสุ่มโอเมลจิขนาดนั้นเลยหรอ <laughs> นะอ่ะโอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ละกันนะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะในคลิปหน้า อันยอง